มีในอดีตก็ต้องคุยถึงซิลวี่หรือว่า บี วัน ในปัจจุบันเพราะว่าในอดีตเนี่ยเขาจะผิวดำค่ะเขาไม่ได้ผิวสวย
ใช่ ไม่ได้ไม่ได้ผิว
ใช่ไหม
ผิวน้ำตาลขนาดนี้น้องผิวดำแล้วอ้วนมากซิลวี่
ผ่องขนาดนี้เนาะ
บี วัน เลยเมื่อก่อนนะ
ค่ะ
อืม
ถ้าเป็นย้อนอดีตต้องย้อนไปดูสมัยมัธยมหรือว่า มัธยมต้นมัธยมปลายประถมอาจจะเด็กๆไป
อืม อืม
เออ
อืม
อืม
ความสวยแทบจะหาไม่ได้เลยตอน
สวยไม่ทัน
อืม
นั้นนะ
สวยไม่ทันนะตอนนั้นอะประถม
ค่ะ ค่ะ
อืมอืม
มัธยมอะแต่เราก็สวยแล้วนะคุณพี่ตอนนั้นอะ
อืมเธอถือดรัมเมเยอร์แล้วไง
ใช่ไงเราก็
อ๋อ
เกิดมาเป็นคนโชคดีอะ
เหรอ
อืมแม่จ่ายเงินใต้โต๊ะให้ครู
เออ โอ้ยอย่าไปพูดเรื่องนั้นจบได้แล้วโอ
เออ้
เดี๋ยวเขาก็รู้กันหมดเลย
เราก็สวยนะเราอยู่ไม้หลัง
เอออยู่ไม้หลังไม้
ไม้สาม
เออ
สาม
ไม่ไง
อืม
ดำไง
เราเออเราเรา
ถ้าถ้ามีเราก็เตี้ยไงถ้ามีไม้ห้านี่สงสัยก็ให้ไม้ห้า
ดำสูง
ไม่แต่ถ้าเราไม่เป็นดรัมเมเยอร์ตอนนั้นเราจะสวยกว่านี้นะคุณพี่
วะ เหรอ
ทำไมอ่ะ
เพราะตอนนั้นเราอยู่มัธยมเราก็ยังไม่รู้จักว่าดูแลตัวเองยังไง
อ่า อ่า
ทากันแดดยังไงอะไรยังไงเธอไม่งั้นป่านี้ฉันเป็นมิสไทยแลนด์เวิลด์แล้ว
เวิร์ไหนอะเวิร์ไหน
เนี่ยเวอร์อะ
บอก
เก็บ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 พริกกินอยู่ใต้โคนมะม่วงอะ
ใต้ต้นเด้อโคนมะม่วง
เออ
ปีนต้นมะม่วงปีนต้นมะขามอยู่ใช่ไหมเออ
เออ เออจริงๆนะ
น้องอ้นสมัยเด็กๆคุณผู้ชมเขาเขาเป็นเด็กที่อวบแล้วน่ารักมากก็จะมีเขี้ยวแต่เขาไปดัดฟันก็เลยหน้าก็เปลี่ยนนิดนึง
เสียดาย เออ ใช่ใช่ใช่
หลายคนก็เลยถามว่าน้องอ้นคนเดิมไหมคนเดิม confirm ค่ะแต่อ้วนนี้เหมือนเดิม
แล้วก็ in trend ใช่อุ้ยเราผอมลงแล้วใคร
อืม
ผอมลงแล้วค่ะ
อย่ามาว่าเราอ้วน
อ๋อค่ะขอบ
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้
แค่ข่าวค่ะแค่ข่าวค่ะผอมแล้วค่ะ
<laughs> ผอมแล้วค่ะ
ค่ะค่ะเหลือแต่กระดูกแล้วค่ะตอนนี้
อุ้ยอีกนิดเดียวคุณพี่ตอนนี้
ติดเนื้อติดหนังหน่อย
อ่า
เรามีอะไร
อืม
คุณคุณพี่คะเบรกหน้าเรา
นะ
อ่า
มีอะไรกัน
ค่ะ
ก้นสวย
เนี่ย อยากนำเสนอมากเลยค่ะเบรกนี้
ด้วยสามขั้นตอนพบกัน
จริงป่ะ
อ๋อ
เบรกสุดท้ายค่ะ
เธอผู้หญิงเราน่ะกลัวอะไรมากที่สุดเธอรู้ไหม
กลัวหน้าไม่สวยเป็นกระฝ้าสิวผิวไม่เนียนใสนะสิคะ
ถูกต้อง
กลัวหน้าอกไม่อึมช่องคลอดไม่กระชับ มีกลิ่นเวลาร่วมเพศด้วยนะเธอ
ถูกต้อง
กลัวปวดท้องประจำเดือน คันในช่องคลอด ฤดูขาวมีกลิ่นเหม็นคาว
ถูกต้อง
ส่วนฉันนะนะก็กลัวนอนไม่ฟิตกระชับ แถมยังกลัวเจ็บเมื่อมีเพศสัมพันธ์ และสิ่งนี้ที่ฉันกลัวที่สุดเลยนะเธอ กลัวสามีไปมีเมียน้อย
ถูกต้องที่สุด เมื่อผู้หญิงต้องผจญภัยกับปัญหาเหล่านี้ เลือก บี วัน เพิ่มความมั่นใจทั้งภายนอกและภายในให้คุณสิคะ หาซื้อได้ตามร้านค้าทั่วไป หรือสนใจเป็นตัวแทนจำหน่าย โทร ศูนย์ แปด ห้า หก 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 แปด สาม สี่ เจ็ด ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ เก้า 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 สาม สี่ เจ็ด
ชอบไหมภรรยาหุ่นอ้วนๆแบบนี้
ไม่อ่ะ
แล้วหุ่นตุ้ยนุ้ยแบบนี้ล่ะ
ไม่อ่ะ
หุ่นสวยเป๊ะแซ่บเวอร์แบบนี้เป็นไง
ใช่เลย โดน แบบนี้โดน แล้วไงอ่ะ
อยากมีภรรยาหุ่นสวยเป๊ะเวอร์แบบนี้ ซินวี่สิคะ แค่วันละสองแคปซูลก่อนนอน อาทิตย์แรกเนี่ยก็เริ่มรู้แล้ว สนใจโทร ศูนย์ แปด ห้า หก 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 แปด สาม สี่ เจ็ด ศูนย์ แปด สี่ เก้า สาม แปด หนึ่ง หนึ่ง แปด สาม ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ เก้า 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 สาม สี่ เจ็ด
ค่ะ ช่วงสุดท้ายของรายการผู้หญิงอยากสวยค่ะ
ผู้หญิงอยากสวยค่ะ
ค่ะดิฉันนั่งยิ้มอย่างเดียวเห็นไหมทำงานน้อยลงวันนี้
วันนี้มีเรื่องอะไร ทำงานน้อยลง
มีเรื่องก้น
อืมก้นสวยคุณพี่ก้นสวยด้วยสามขั้นตอน
ก้นอีกแล้ว
อ่าเดี๋ยวถามก้นของตัวเองก่อนตัวเองคิดว่าตัวส่วนไหนดีที่สุด
ก้นสวยก้นเด็กอีกแล้ว
ส่วนไหนดีที่สุดเหรอคะในร่างกาย
ของตัวเอง ก้นสวยไหม
ไม่ก้นไม่สวยเราอยากมีก้นแต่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 ตั้งแต่เรามา
อืม
INTV เนี่ยค่ะ คือเขามีอยู่สามชั้นดิฉันเดินขึ้นเดินลงฉันก้นฉันแข็งหมดแล้วค่ะเนี่ย
สามชั้นนะคุณผู้ชม
ไม่แข็งก็ต้องแข็งใช่ไหม
สามชั้นนี่สูงเท่าตึกสี่ชั้นนะเพราะว่าสตูดิโอนี่คือสูงชั้นครึ่งเกือบ
เออ ใช่ใช่ค่ะ
สองชั้นด้วยซ้ำอ่ะ
ใช่
เออเพราะงั้นแต่ละวันนะก้นเรา
เขา ก็เขาบอกว่าไม่ใช่เฉพาะผู้หญิงที่ก้นสวยเท่านั้นเดี๋ยวนี้
ผู้ชาย
เออ
ผู้ชายก็ก้นสวย
ด้วย ก้นสวยไม่ดีนะผู้ชายอ่ะ
เออ
ทำไมอะคุณพี่
มีปัญหานะ
ทำไมอีกอะ
ทำไม
อ้าวผู้ชายก้นสวยผู้ชายประเภทไหน
ไม่เกี่ยว
ไม่ผู้ชายเขาก็ต้อง firm คุณพี่
ใช
โอ่เคแม่
บางทีเราต้องอายนะ
อืม เราเราอ่ะเป็นผู้หญิงเรายังมองก้นผู้ชายเลยนะ
โอ้ใช
ค่ะดิ่ฉันดิ้ฉันไม่เถียงแล้วสองเสียงเข้ามารูหูเลย
โอ เออเขาบอกมีวิธีคุณพี่ขาก้น
เธอเธออย่าเพิ่งพูดเราพูดก้นตัวเองกันก่อน
เอ้าค่ะ
คนที่ก้นสวยคือน้องอ้น
ใช
ใช่เราเป็นคน
่
อืม
ใช่เราบอกแล้วเราสวยมาตั้งแต่เกิด
มีดี
อ๋อ
มีดีค่ะ
<laughs> ต้องขอบพระคุณคุณคุณแม่บุญเรียงกับคุณพ่อประเสริฐนะคะ <laughs> ที่ทำให้เรามีวันนี้
จริงๆ ก้นเขาสวยมากนะน้องอ้นเนี่ย
โอ้
เออ
คือเขา
สวย
ถามว่าก็ไปฉีดก็ไปอะไรหรือเปล่าเขาบอกไม่เลยค่ะก็คุณแม่ให้มาแต่เกิด
ไม่เลย จริง
อืม
ส่วนพี่เจนก็ได้เหมือนกันไม่ใช่ก้นสวยนะคะก้นใหญ่ตั้งแต่เกิดเหมือนกันนะแม่ให้มาตั้งแต่เกิดนะมากเกิน
อ่ะ เขาบอกว่ามีก้นเป็นทรัพย์นะ
เหรอ
เออ
เออ
ทับตรงไหนอะ
ใช่ก็เหมือนแบบว่าคนจีนเนี่ยโอ้โหเฮงฮวงจุ้ยอะไรอย่างเงี้ยเวลาเขาเห็นนะก้นใหญ่ๆนี่เขาเอาเป็นลูกสะใภ้เลยนะเออเขาคว้าไว้ก่อนเลยนะฉันจะบอกให้เออ
เออ ฮวงจุ้ยนะไม่ใช่ฮวงซุยนะพี่ ไข่สะโพกใหญ่ใช่ไหม
ห่วงช่วยห่วงซุยเนี่ยมันใกล้เคียงกันนะว่า
เออเขาดูก่อนเลยนะใช่
เอออ่ะ
เออ เออเออโอเค
เรามีวิธี
ทำให้ก้นกระชับ
ทุกวันนี้ถึงขายไม่ออกเพราะก้นสวย
อ๋อรู้แล้วว่าทำไมว่าทำไมเราถึงก้นสวยเราไม่ได้พูดเล่นนะเมื่อก่อนตอนอยู่โรงเรียนนะเราเป็นนักกีฬาบาสเกตบอล
เออ เออ
อ่า
แล้วก็ก็ครูที่โรงเรียนน่ะจะจะให้
อ่าตบ
ไม่ใช่ไอ้ซ้อมวิ่งอะไรเป็นเรื่องปกติแต่ว่าให้วิ่งขึ้นวิ่งลงบันไดอ่ะชั้นห้า เป็นสี่สิบห้าสิบอ่ะโอ้เราต้องขอบคุณอาจารย์ที่โรงเรียนด้วยนะเออ
เอ้ย อันนั้นไม่เท่าไหร่นะควรตำหนักจันทร์
โอ้ใช
วิ่งขึ้นกันคุณผู้ชมดิฉันเป็นนักวิ่งนะสมัย่เด็กๆเห็นตัวเล็กอย่างนี้นะนักบาสนักวิ่งแต่ว่าวอล่เลย์บอลตบสู้เขาไม่ได้เพราะตัวเล็กอื้
่ ใช ใช่ใช โอ ต้องขอบคุณอาจารย์ด้วยนะ
ม
อาอาจจะ
คุณครู
อืม
อาจจะใช่อาจจะใช่
คุณครูนี่เรื่อง
อ่าก้น
เพราะว่าทำให้
จริงนะ
อืม
ทำให้กล้ามเนื้อก้นแข็งแรง
อ่าอ่ะของเธอมีวิธียัง
อืม
สัก
ไง
อ่ะ
สักทีสักทีเขา
อ่า
อันนี้เป็นวิธีของเรา
บอกว่าก้นสวยด้วยสามขั้นตอน
เออ
เขาบอกว่าเนี่ย หนึ่งก็คือให้ตั้งเข่าให้ตั้งลำตัวตรงด้วยเข่าทั้งสองข้างเราอาจจะอาจ
ก็คือยืนตรง
ไม่ใช่คุกเข่าคุณผู้ชมคุกเข่าตั้งเอาเข่าตั้งลำตัวอย่างเงี้ย
อืม นะ อ๋อ อ๋ออ๋อ
เหมือนยืนตรงอะแต่เราใช้เข่ายืนแทน
อ๋อ
อ่าฮะ
อ๋อ
เอามือชิดลำตัวแล้ว
เออ
อ๋อ
ก็เอานิ้วปลายนิ้วมือแตะ ลองทำดูนะคะแตะ
อืม
ก้นมันก็เกร็งดิ
แตะที่แตะที่ต้นขาไว้
ใช่
อืม
แล้วก็ให้เอนหลัง
อืม
เอนหลังไป
อืม
อ่าเอนหลังไปแล้วก็ เขาบอกว่าอะไรนะหยุดค้างไว้ ห้าถึงสิบ นาทียิ่งเอนเท่าไหร่ก็เหมือนเกร็งโทษนะคะเกร็งตูดด้วยตอนเอนไปอ่ะ
เก่งก้นคุณ
ก้นก็ได้นะ
เออก้นค่ะเกร็งก้นเกร็งตูด
น้อง ค่ะ
เกร็งเกร็งก้นเออเกร็งก้น
เดี๋ยวก็คัดอีก
เออ
เอนไปเดี๋ยวเดี๋ยว
หรอก
เอา
เออ
นี่มีมีเขามีวิธีการด้วยอืม
นี่เขามีท่าสควอตนะสควอตนั่งอะเห็นป่ะแล้วก็
ขึ้นไม่ได้
อืม
แอนก้นไปแบบ
อืมหน้าหลัง
แล้วก็นั่ง
ใช
อ่
่ก็คือ
ใช่แล้วก็
า
เขาให้เกร็งอะเอาง่ายๆคือว่าแอน
ใช่ใช่
ค่ะ
ไปข้างหลังเกร็งด้วย
อ่าค่ะเวลาจะหมดแล้วเหลืออีกสองวิธีเร็วๆวิธีการยืนตรงด้วยไหม
หายใจลึก
นี่
อืม
ไม่ก็อันนี้แหละค่ะคุณพี่เนี่ยคือรวบรัดให้
อ๋อ
ๆอ๋อ
อ
แล้ว
โอเ
๋อ
ใช่หยุดไว้ค้างไว้
ค
ห้าถึงสิบนาทีแล้วหายใจ
อ๋อ
ค่ะ
ลึกๆแล้วก็ปล่อยทำสักเขาเรียกว่าสิบขั้นสิบครั้งอะไรอย่างนี้ต่อต่อต่อเขาเรียกว่าสิบครั้งต่อหนึ่ง step เออ
สิบครั้งใช่ไหม แข็งเลย
รู้สึกว่ารู้สึกว่าดิฉันจะพารวนใช่ไหม
แข็งเลย
ใช่คุณพี่
<laughs>
อืมอืมขออภัยค่ะคุณน้องค่ะคุณน้องกำลังตั้งสมาธิดิฉันพาลงเหว
นี่คุณน้องกำลัง อืม นี่กำลังแบบว่านี่นี่กำลังอยู่อย่างเงี้ย
ใช่ไหม
อืมอืม
เห็นนั่งนิ่งๆไม่ใช่เลยนะเกร็งก้นอยู่เกร็ง
เต็มที่อ่า
เออ
ก้น
อ่าอ่าอ่าเดี๋ยวพรุ่งนี้
เออ
อ่า
ก็สวยเลย
ค่ะก้นแข็งปักเลย
<laughs> แค่วันเดียวไม่สวยหรอกสวย
เออ
แข็งเป็นหินเลย
อยู่ ทำเป็นกิจวัตรอืม
ไม่มีอีกมีอีกวิธีหนึ่งด้วย
ไหวปะ
อะไร
เขาบอกว่าให้ยืนถ้ายืนแล้วก็
ค่ะ
เอ็นไปข้างหลัง
ยังไง
ไม่เอนค่ะคุณพี่ให้ยืนแล้วก็แขนเนี่ย
อืม
อ่าฮะ
แนบลำตัวอย่างนี้ใช่ปะ
อือหือ
แล้ว แยกขาออกหน่อยนึงให้ให้ให้หัวเข่าเนี่ย
ค่ะ เข่า
อยู่เสมอ
เสมอกับ
เสมอกับ
กับไหล่
ไหล่ใช่
ไหล่
แล้วก็ย่อลง
ค่ะ
อืม
เออ
แล้วก็ขมิบก้นเหมือนเดิม
ค่ะ ย่อ
ระวัง
ย่อลง
ลงไปจนเกือบสุดเลย
ย่อลง
ใช่
ระวังผายลมนะ
โอ้ยคุณพี่
ไม่พาย
อันนั้นมันท่าไหนนั่นน่ะผายลม <laughs> ผิดท่าสมัง
ย่อลงย่อลงก็คือให้แบบว่าจนจนรู้สึกว่าก้นกับต้นขาตึงเออ
คุณ
มัน
อันนี้
พี่
เก่งหน้าท้องไง
ท่านี้ก็ได้
อันนั้นฉันมันคุณพี่หรือเปล่าพาสวดมนต์ก็พาโอ้ยตายแล้วที่ห้องก็แค่นั้นเนาะ
อย่าพูดไป
<laughs> อันนี้ต้องหลังไมค์ป่ะโอ้
อย่าพูดไปหลังไม้เออไม่ดี
โอ้ขอโทษขอประทานโทษโอ้หลังไมค์
อ่าคนเราให้มากินของแปลกๆเนาะ
เออ เออ
<laughs> ไปไหว้พระก็เรียบร้อยเราอยู่ห้องเดียวกันไง
โอ้
นะเราจะไม่ขายกันแล้วเหรอเนี่
เออ
ค่ะอาขายเอาถ้าไม่อยากนี่พูดถึงซิลวี่กับ
ยอืม อ่า
บีวัน
ค่ะ
ดีกว่าถ้าเราไม่อยากนะ
อ่า ไม่เสียเวลาเออ
ไปเออ มันนั่งเก่งก้นเก่งอะไรกัน
เดี๋ยวนี้คุณผู้ชายเออเดี๋ยวนี้คุณผู้ชายก็ซื้อไปเยอะแล้วนะซิลวี่ก็สั่งกันเยอะเหมือนกันนะเออไม่ยอมแพ้ไม่ยอมเหมือนกันนะ
เออ
เออเออ
ผู้ชาย
อืมใช
เออ
ก็นะนิด่นึง
ไม่ผู้ชายเขาก็รักนะเดี๋ยวนี้รักดูแลตั่วเองอ่าลดพุงลดอะไรไปก้นไม่ต้องลดหรอก
ใช ใช่ใช่ ใช่
ขอโทษเขาเข้าฟิตเนสเขาอะไรนะผู้คุณผู้ชายเดี๋ยวนี้ไม่ใช่ผู้หญิงนะดูแล่ตัวเองผู้ชายนี่ดูแลยิ่งกว่า
ใช ใช่ใช่ ยิ่งกว่าเนาะ
อืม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 
เออ
อืม
อืม
ผิว
ใช่
ก็เขา
นุงผิวหน้า
ยิ่งถ้าเกิดดารานี่เขาต้องดูแลพิเศษนะเธอ
แต่ว่าอะไรก็สู้การออกกำลังกายไม่ได้นะ
คุณผู้ชมค่ะ
อืม
ควบคู่กันไป
ต้องย้ำ ต้องย้ำกันอีกครั้งนะคะ
ใช่ค่ะ
ใช่
หลายคนบอกว่าทำไมอ่าบีวันของเราแพงกว่าท้องตลาดดิฉันย้ำกันอีกครั้งนะคะมีส่วนผสมของ แอล กลูตาไทโอนแล้วก็กลูตาไทโอนนะคะ
ค่ะ
ที่มีผลข้างเคียงทำให้ผิวขาวแล้วค่ะแล้วก็ช่วยให้ผิวเต่งตึงนะคะ
ค่ะ
ชุ่มชื้นแล้วก็ลดอาการเมาค้างคนที่กินพาราไปเยอะๆก็ช่วยขับออกนะคะขับสาร
ค่ะ
ค่ะ
พิษสารเคมีต่างๆที่เข้าไปในร่างกายเพราะฉะนั้นจะ มีคุณสมบัติพิเศษกว่าคนอื่น
ใช
ค่ะ
ค่ะนะ
่
ชะลอความเสื่อมของ
คะงั้น
อืมแล้วเขาแล้วเขา
ร่างกาย
เสื่อมของเซลล์
บอกว่าแอลกลูตาไทโอนเนี่ย
ค่ะ
ค่ะ
เป็นต้นกำเนิดของคอลลาเจนด้วย
อ่
เออ
ใช่ไหมคะ
า
ใช่ไหม
คุณพี่
เบต้ากลูแคนค่ะ
อ๋อเบต้ากลูแคนใช่ไหมคะอ๋อ
ค่ะเกือบผิดค่ะ
อ๋อเกือบผิดพูดผิดอ๋อโอเคค่ะ
ค่ะ ก็เบต้ากลูแคนเป็นต้นกำเนิดของคอลลาเจนนะคะคุณผู้ชมคะวันนี้เวลาหมดลงแล้ว
อืมใช่
ค่ะ
หมดอีกแล้ว
เสียดายจังเลยนะคะค่ะพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ค่ะสวัสดีค่ะ
เหรอ